ไปเบิ่งรั้ว
กราบสวัสดีครับทุกๆคนมื้อนี้สิพา ลูกๆนะครับไปเล่นน้ำทะเลนะครับ ทะเลน้ำจืดอยู่ไสลูก
รู้จัก
หาดคำสมบูรณ์
รู้จัก ทะเล
ทะเลน้ำจืดปะแม่นปะ ทะเลน้ำจืดนะครับผมจังหวัดบึงกาฬนะครับผม
เกม
ตามไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าช่วงนี้น้ำมันหลายบ่เป็นตะเล่นบ่คนหลายบ่นะครับผม ไปกันเลยครับ
เกม
นั่งใส นี่แหละมันลงไปใต้มันก็นี่บ่ได้แล้วล่ะ อันนี้เนาะ ตัวน้อยตัวไม้เนี่ย
เออพ่อเกมมันคือมีแต่น้ำ
ครับ
เกมแบบมันคือมีแต่น้ำ
นี่นี่นี่มานั่งตัวนี้ลูก มาเร็ว
เล่นน้ำเนี่ย
สวยไหมวิวสวยไหม ขึ้นมาเร็ว
เกมมาเล่นน้ำเนี่ยบอ
ถอดเกือบก่อนลูก
เกมมาเล่นน้ำเนี่ยบอเล่นไปเยอะนะ
ครับผม ฮะ
เล่นน้ำเนี่ยบอน้ำมา
ได้เลยเดี๋ยวจะเล่น
เล่นน้ำ
อยู่สวยปะ
เกมอยากเล่นน้ำ
ถึงแล้วนะครับ
เกมอยากเล่นน้ำอ่ะ
หาดคำสมบูรณ์
เกมมาอยากเล่นน้ำ
ครับ ผู้ใดกำลังรับเมื่อกี้เนี่ย ผู้ใดรับนอนรถผู้ใดรับ
เกมมา ถ้าไปเล่นน้ำเนี่ย
ครับ
เกมมาอยากเล่นนะ
เออเดี๋ยวพอให้ลงนะพอให้ลง ไปเล่นน้ำแล้วสมใจแล้ว
เปียก มันเปียก
เปียกปะ เปียกปะ
หนาว เกมน้ำมัน
โอ้วิวสวยครับ คนหลายเลย สวยปะ
น้ำขึ้นหนาว
หืม
น้ำขึ้นหนาว
มะนาวนี่พอดีเล่นเลยสำนัก อืม คักปะ
เออ
คนบ่หลาย
สไลด์สไลด์
พอดีพอดีเลย
สไลด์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  สไลด์ สไลด์สไลด์
คักปะ คักเด้อ จะลงไปเลิกเด้อเล่นอยู่แถวนี้เด้อ
น้ำลึกเหรอ
ลึก
โอ้เก็บน้ำอยากก็เป็นสีฟ้าสัก
น้ำมันแดดบ่มาเฮ้ยมันก็เป็นสีแหลมอยู่ใต้ห้องไม้ เปียกไปแล้วดินะอย่ามาสาดใส่หมูแม่เฮ้ย
ที่บ้าง
หล่อปะ หล่อปะ หึ เล่นแหละแม่ไหวเลยแม่ไหวผมนะ แล้วก็ย่างไปย่างมาเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไปสิว่าตรงไหนสลายเต็มเลย เจ็บได้วงไว้เพราะเกม
สลายเต็มเลยพี่น้อง
ย่านน้ำพัดภูมิไปมุ่งพูนไกล
แดดแดดออกแน่บ่ออกแน่น้ำอยากไหลจักหน่อย
ๆเกมไหม
หึ
ถ้าน้ำมันแห้งน้ำ
สวยปะ
มันจะเป็นแบบไหน ถ้าดินมาถึงน้ำไหลๆนะ
ลอยเลยลอยไปพุ่นอ่ะไปเร็ว เดี๋ยวพ่อสิเบิ่งนี่นะพ่อยืนเบิ่งอยู่นี่เร็ว ทีมลอยเลยลูก ลอยเลยลอยไปนี่
ลอย
ลอยลอยเลยเหรอพ่อยืนเบิ่งอยู่นี่นะ เร็ว
มันเป็นรูด้วยเจมอ่ะมันเป็นรูเลย
เออเป็นหลุมเลย
ไม่เกมเป็นสีดำๆคืออย่างนะ
เป็นหลุมเลย
เกมสีดำคืออย่างลุงไรบอ
เป็นต่อไหมลูก
เกมลุงไรบอเจมอ่ะ ลุงไรบอ ลุงไรบอ
ลงได้ ลงได้แต่เนาะ
ก็ชุนเหรอ
ฮะ
มันมันลึกบอชุนเหรอ
ตรงไหนลูก
ตรงนั้นอ่ะ
ดึกอะไรลูก นี่ได้สัมพ่อยืนนี่ดิ
มันบ่ลึกหรอ
บ่ลึก
แล้วผมยืนดิ
บรรยากาศดีขนาด จำไปเลย คนบ่หลายคนบ่หลายอืม บ่คืออยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเนี่ยโอ้ยคนไปแต่เอา
เมื่อกี้ ถ้ามันเล็กเล็กสูงเกียร์ถ้าเล็กเล็กสูงโยนใส่บ้างลึกๆนะมันจะได้อย่างบ่
ฮะ
ถ้าเล็กๆถ้าไม่เล็กเล็กสูงโยนใส่ลงน้ำนี่จะได้อย่างบ่
มันก็จมหายไปเลยแหละ ก็หาบ่ได้แหละ
มันน้อยเจอเลย
เฮียอยู่คน เอาหล่อๆไหมหล่อๆบ๊ายบาย
บ้าเก่ง ใจ
อาหารที่สั่งวันนี้ก็มีส้มตำ มียำแล้วก็ข้าวผัด แล้วก็ อันนี้คือมาอย่างนะ ต้มยำ ปลา นะครับ แซ่บ กับเฟรนช์ฟรายอร่อย อืม ร้านครัวนี่แหละนะครับชื่อร้าน แซ่บแซ่บแซ่บมาไม่เคยผิดหวังจากหรอก ดูลูกๆ กินเฟรนช์ฟรายสองคนหนึ่งคน แซ่บเลยเฟรนช์ฟรายก็ทอดใหม่ๆเลย ไอเอาให้น้องกิน ยามนี้คนบ่หลายครับ บ่วุ่นวายคือจังกับหน้าร้อนนะครับผมมาได้เลยนะครับผม บรรยากาศดีเหมือนเดิม ครับ ไปกินข้าวต่อแล้ว ได้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วเล่นเต็มที่แล้วพาลูกๆเล่นน้ำแบบ เต็มเหนียดแล้วนะครับโอ้บรรยากาศดีนะครับร้านครัวนี่แหละนะครับน่ากินแซ่บนะครับบ่แพงพร้อม ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยเด้อไปแล้วครับผมครับ บ๊ายบาย